โดนนะครับเด้งเลยฮะ คนสองเล สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมช่อง YouTube คนสองเลนะครับ วันนี้มาเลาะยิงปลาคลองนะคลองรังสิตครับผม ตอนนี้ผมอยู่แถวคลองแปดนะฮะ จะเลาะยิงบนท่อนะผมจะเดินยิงบนท่อก่อนนะครับแล้วก็ไปค่อยไปขึ้นสะพานนะ นี่ครับท่อ มันเป็นท่อน้ำนะครับท่อน้ำประปาขนาดใหญ่ เราเดินบนท่อนี้ได้เลยนะ เดินเลาะยิงบนท่อได้เลยนะครับ สำหรับท่านไหนที่กดติดตามกันไว้แล้วก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างมากนะครับส่วนท่านไหนที่ยังไม่ได้ติดตามก็ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วย ว่าจะมาหายิงไป หายิงปลาจะโดอยู่ ไปเฝ้าอยู่สองวันแล้วยังไม่เจอตัวนะครับ วันนี้ก็เลยต้องมาหายิงปลานิลก่อนไม่งั้นเดี๋ยวกับข้าวในตู้เย็นจะหมดนะ <laughs> จะสลับกันไปนะจะสลับกันไปจะไป นั่งซุ่มจะโดก็ ถ้าเกิดไม่ได้ก็คือไม่ได้เลยนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าได้ก็สวยงาม <laughs> วันนี้เราจะพามายิงปลานิล กันก่อน ช่วงเช้าเดี๋ยวช่วงเย็นก็ไปซุ่มจะโดนะครับ มีมีเยอะปลานิลมีเยอะนะครับ พระไซส์ สามขีดสี่ขีดห้าขีด ยันเกือบเกือบโลแปดขีดโลนึงก็มี เลือกยิงเอาปลาเยอะครับแต่ว่าต้องเลือกยิงเอาฮะ ตัวใหญ่จะมาลึกหน่อยครับยิงยาก ต้องต้องคอยดูเอานะครับ ไม่รู้ติดอะไรไปแล้วนะ โอ้เซ็งเลย ขึ้นมาแล้วค่อยๆขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วครับ นี่ เฮ้ยสวยอยู่นะครับ โหตัวแดงแป๊ดเลยนะครับนี่ นี่ครับ โอ้โห นี่ครับตัวแดงแป๊ดเลยนะฮะ นี่ครับผมตัวแดงแป๊ดเลยนะฮะนี่ยิงเข้าไหนวะเอาเข้าคอนะครับ นี่ครับ โอเคครับเดี๋ยวเอาปลาไปเก็บก่อนครับ โดนแล้ว ดีมากพี่ดีมาก รีบสาวเลยนะเดี๋ยวเข้าไปพันอีก รีบสาวเลยครับเดี๋ยวเข้าไปพัน เดี๋ยวมันจะไปพันอีกนะ โอ้นี่ไซส์สวยอยู่นะครับ ที่เดิมจุดเดิมเลยฮะโอ้โหลูฟี่วันนี้แม่นมากนะนี่ครับ เข้าจุดเดิมเลยนะก้านคอครับ โอ้เยี่ยมเลยลูฟี่ นี่ครับ เฮ้ย ไซส์ก็สวยอยู่นะครับ เดี๋ยวรอปลาไปเก็บก่อนนะ โดนนะครับเด้งเลยฮะ โดดเด้งเลยนะครับ ตัวแดงแป๊ดนะ ตอนนี้ว่ายเร็วไปหน่อยนะ โดนส่วนหางครับ นี่ ตัวแดงแป๊ดแล้วนะครับนี่ครับ เดี๋ยวเราปลาไปเก็บก่อนนะ นี่ฮะปลานิลไซส์สวยๆอยู่นะ มือปืนเตรียมพร้อมนะครับวันนี้ เฮ้ยไปกายกายมาแล้วฮะ
มาแล้วครับ
เรียบร้อยเรียบร้อยกายนี่ ใสสวยใสสวยอยู่นะครับนี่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 ดูดู นี่ครับนี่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 ฝีมือฤทธิ์นะนี่ นี่ นี่ ไอ้อยู่ไหนวะปลาอยู่ไหนวะนี่ครับไอ้กาย นี่ฮะโอเค ตามต่อตามต่อนี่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  ไอ้บอยยิงไปอีกแล้วนะเห็นเงาเงาไม่รู้ปลาอะไรไม่รู้สวายหรือปลาชะโด
มันไฟพลั่งเลยเฮีย
เหรอ ยังอยู่ปะล่ะ
อยู่ รอดนะ รอดล่างเลย
นู่นปลาอยู่ฝั่งโน้นแล้ว
ถอดลอกกันพี่ถอดลอกก่อน ถอดลอกมันไล่เลย
ไหนแล้ววะ
พี่น้อยขึ้นยางไว้เปล่าสามอ่ะ ต้องสามต้องสาม
ว่ามันไปทาง
มันเข้าป่าแล้วนี่ว่าบอย มันเข้าป่าแล้ว
เข้าป่าแล้วเนี่ย
เออ เฮ้ยลงไปซ้ำตรงนู้นดิเข้าป่าแล้ว เข้าป่าแล้วพี่น้อย เข้าป่าแล้วซ้ำตรงนั้นแหละ
โอ้ยอยู่ในป่าเลยนะวิ่งอยู่ในป่าเลย
เลาะเลาะป่าไปนู่นเลยเหรอ
นู่นมันวิ่งอยู่ในป่า วิ่งอยู่ใต้ต้นมะขามอ่ะ ใต้ต้นมะขามอ่ะพี่ โอ้ยอยู่ใต้ต้นมะขามมันดิ้นอยู่นั่นนะ
ไอ้บอยลงเลยลงลงไปเลยลงไปสาวตรงนู้นน่ะนู่นน่ะพี่น้อยนู่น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 เออ บอยลงไปเลย บอยมันไปนู่นแล้ว ปลาไปนู่นแล้วนู่น มึงต้องลงไปเอาเชือกตรงนู้น ไปงมเชือกตรงนู้นน่ะ กำลังจะขึ้นไอโดครับไอโด เห็นตัวแล้วนะไอโด บอยมึงมาอยู่ที่ฝั่งเนี่ยแล้วลากขึ้นมาเลย ไม่ต้องซ้ำแล้วนะ
เดินมานี่เลย
ลากมาเลย ไม่ต้องซ้ำแล้วมันหมดแรงแล้ว โอ้ยตัวใช้ได้อยู่ตัวสวยอยู่
ไม่ได้ช่อนเลย
ไอโดไอโดไอโดมึงเอามือไป มึงเอามือไปไว้ที่ปากเดี๋ยวมันก็งับมือเหี้ยเอาเอาเอานิ้วแหย่เข้าไปดิ นี่ครับ ขึ้นมาแล้วนะนี่ตัวนี้สี่โลกว่าเหมือนกันนะครับโอ้ ฝีมือน้องบอยนะครับ มึงไม่เห็นหน้าคนเลยว่ะไอ้เหี้ยอันนี้ฝีมือน้องบอยนี่โอ้เยี่ยมเลยครับผม
เห็นป้าพออย่าไปเห็นหน้าคน
วันตัวที่สามแล้วนะครับ
ยิงควาย
เอามาถือเดี๋ยวก็ก็
เออ
นี่ครับไอโดก็มี ระวังมันหนีบเกี่ยวเกี่ยวมือไอ้ลิศไหนขึ้นนี่ เออ นี่ครับไอโดไอโดคลองแปดนะครับ
แม่กับลูกครับ
นี่ นี่ฮะ โอเค เดี๋ยวมาเฝ้ากันต่อ
ไม่ใช่พรุ่งนี้เช้ามาจอดกันลึกเลยฮะ
เดี๋ยวมาเฝ้ากันต่อ เดี๋ยวเรามาเฝ้ากันต่อนะครับ
ไปแล้วพี่
นี่ครับพี่น้อยกำลังดกช้างครับ
เจอกันใหม่ไม่ว่ากัน
พี่น้อยดกโชยพี่น้อยจุด นี่คนนี้ได้ตัวใหญ่สุดนะครับ
ช้างครับช้าง
นี่ได้ตัวใหญ่สุดนะ เยอะนะ ไอ้กายก็มีครับไอ้โดก็มีไอ้นินก็มี ครับตอนนี้ก็ มืดแล้วนะครับได้เวลากลับบ้านแล้ว นี่ไอโดสามตัวนะนี่ยังทีมายังนั่งกันอยู่นะ เดี๋ยวผมต้องกลับก่อนนะครับใกล้มืดแล้ว ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ